สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่น วันทหารปืนใหญ่ 17 ธันวา 2539 นะครับ กล่องใส่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ กล่องใส่ เหรียญมีลักษณะเป็นทรงกลมนะครับ ด้านหน้าจะเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อคูณนั่งยองท่าเอกลักษณ์นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้า เป็นหลวงพ่อคูณนั่งยองเอกลักษณ์นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่นะครับ มีจานหน้าด้วยนะครับ จานด้านหน้านะครับ ด้านหลัง นะครับ ด้านหลัง ที่ระลึก วันทหารปืนใหญ่นะครับ 17 ธันวาคม ด้านหลัง มีรอยจานด้วยนะครับ ด้านหลัง นะครับ เหรียญนี้จานหน้าจานหลังนะครับ ตรงกลางจะเป็น สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่าย พหลโยธินนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ ค่ายพหลโยธินนะครับ จานหน้าจานหลัง เหรียญรุ่นนี้จะต่อโค้ดนะครับ ต่อเป็นโค้ดรูปปืนใหญ่นะครับ นะครับ ต่อเป็นโค้ดรูปปืนใหญ่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆสังเกตดูนะครับ นะครับ ตอกเป็นโค้ด รูปนี้เลยนะครับ เหรียญ มีลักษณะเป็นทรงกลมนะครับ สวยงามนะครับ ทำขึ้น ในวัน เฉลิมฉลอง นะครับ ที่ระลึก วันทหารปืนใหญ่นะครับ มีความพิเศษก็คือมีจานหน้าจานหลังของหลวงพ่อคูณนะครับ ก็เอามาให้ พี่ๆเพื่อนๆชมนะครับ เผื่อใครกำลังศึกษาหรือกำลังเช่าหา พระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ